สวัสดีนะครับ วันนี้ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อวานก็พบไปครั้งหนึ่งแล้ว วันนี้การเป็นการประชุมสบสนะ ในเป็นครั้งที่สามนะครับ ซึ่งเราก็มีการดำเนินการมาตามลำดับตามช่วงระยะเวลานะครับ ตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็ต้องพิจารณาในส่วนที่จะเป็นการแก้ปัญหาระยะปานกลางระยะระยะยาวด้วย เพราะว่าเราก็ไม่ทราบว่าสถานการณ์โควิดจะสิ้นสุดในวันใดนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมมาตรการนี้ให้เหมาะสม ให้พร้อมกับสถานการณ์ให้ทันเวลานะครับ วันนี้ก็มีการเสนอ ขออนุมัติหลักการนะในโครงการอยู่หลายลักษณะด้วยกันนะครับ ในเรื่องของการดูแลเศรษฐกิจฐานราก การดูแลในส่วนของผู้ประกอบการนะครับ การดูแลในส่วนของโครงสร้างพื้นฐาน การลงทุนภาครัฐอะไรเหล่านี้ และการลงทุนในส่วนที่เราจะทำยังไงให้ การลงทุนในประเทศนั้นมีความ ต่อเนื่องนะครับ ซึ่งในช่วงนี้หลายประเทศด้วยกันให้ความสำคัญในเรื่องเหล่านี้นะครับ พยายามจะติดต่อเพื่อจะขอเข้ามาดูกิจการเข้ามาติดตามแผนการลงทุนของเขานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีการพัฒนาขออนุมัติหลักการขั้นต้น ว่าจะมีกรอบอะไรบ้าง ก็ที่ที่ผมพูดนี้ท่านๆก็คือหนึ่งเรื่องการท่องเที่ยวนะ เดี๋ยวไปฟังอีกทีว่าท่องเที่ยวยังไง นักธุรกิจยังไง สมาร์ทวีซ่ายังไง นะ ในเรื่องของอืม อะไรล่ะ ในเรื่องของ ในเรื่องของการลงทุนต่างๆนะในเฉพาะในพื้นที่ ทั้ง อี อี ซี การลงทุนเรื่อง พี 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 ต่างๆเลยซึ่งทุกอย่างก็ยังอยู่ในขั้นตอนการการเจรจาขั้นตอนการตกลงการทำสัญญาทุกอย่างไม่ได้หยุดนิ่งหรอกครับถึงแม้ว่าเราจะมีปัญหาเรื่องโควิดก็ตามไม่มีการติดต่อมีการประชุมร่วมมีการประชุมทางไกลกันอยู่ตลอดเพราะนั้นก็อย่าไปพูดให้อะไรเสียหายมากนักนะในกรณีที่ว่าทุกคนก็ไม่อยากจะมาลงทุนในประเทศไทยแล้วมาพูดอย่างนี้ผมว่ามันไม่ค่อยจะเหมาะสมเท่าไหร่นะเพราะนั้นมันขัดกับข้อเท็จจริงนะครับสิ่งที่อยากจะบอกให้พวกเราทุกคนโดยเฉพาะประชาชนเนี่ยให้เห็นว่ารัฐบาลได้มีแผนการลงทุนมาอย่างต่อเนื่องและนี่เป็นการลงทุนมาตามลำดับลำดับมาเป็นต้นมาโดยเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญทั้งทางบกทางเรือทางอากาศสนามบินต่างๆเหล่านี้การลงทุนดิจิทัลอะไรต่างๆเหล่านี้ในพื้นที่ อี ซี ทุกอย่างมีความก้าวหน้าตามลำดับมีการเซ็นสัญญามีการเดินหน้าต่อไปนะครับเพราะนั้นไม่ได้หยุดยั้งในส่วนตรงนี้ในส่วนสิ่งสำคัญที่สุดที่รัฐบาลให้ความสำคัญก็คือการดูแลผู้มีรายได้น้อยจะทำยังไงมันมีอยู่สองส่วนส่วนแรกก็คือใช้ในเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับในส่วนที่สองก็จะมีมาตรการเฉพาะเฉพาะกลุ่มเฉพาะอย่างออกไปเดี๋ยวคุณอาฟังจากจาก อะไรล่ะสำนักงานโฆษกแล้วก็เลขาคณะทำงานตรงนี้นะระดับนโยบายนะครับวันนี้ก็มีข้อเสนอหลายอย่างด้วยกันจากในส่วนของคณะคณะคณะอนุกรรมการนะครับซึ่งมาจากฝ่ายภาคธุรกิจด้วยไม่ใช่ว่าผมจะทำอะไรไปสนับสนุนกับเขาเขาคิดมาว่ามันควรจะมีโครงการและควรจะทำงานประเภทใดบ้าง ทั้งในส่วนที่จะต้องดูแลผู้มีรายได้น้อย อีกส่วนนะเพื่อเป็นการลงทุนระยะยาว เพื่อจะมีรายได้กลับเข้ามาประเทศนะในขณะที่รายได้เรามีเท่านี้มันไม่พอหรอกครับ มันต้องมีการลงทุน และการลงทุนไม่ใช่ใช้เวลาเพียงแค่ปีสองปี บางทีต้องลงทุนถึงสามปีห้าปีถึงสิบปี ในการที่จะมีรายได้กลับเข้ามาประเทศในการที่จะเพิ่ม เงินรายได้ในงบประมาณของภาครัฐนะให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับ นี่คือโลกยุค New Normal ซึ่งต้องทำนะจะหาว่าเอ๊ะไม่คิดอะไรเลย New Normal ไม่ใช่หรอกครับ มันต้องคิดตลอดเวลา เมื่อเช้านี้ผมก็ได้พบกับนักเศรษฐศาสตร์นะทั้งจาก ที ดี ไอ ทั้งจากธรรมศาสตร์ทั้งจากจุฬาต่างๆเราเนี่ยก็มาพบผม หลายข้อเสนอก็เป็นตรงกันกับที่รัฐบาลทำในวันนี้นะครับ แล้วเมื่อเราไปเปรียบเทียบ ว่าการแก้ปัญหาโควิดของเราในเรื่องเศรษฐกิจนั้นมันแตกต่างกับต่างประเทศมากน้อยแค่ไหน ผมคิดว่าในหัวข้อประเด็นต่างๆนะไม่ต่างกันเลย มีอย่างเดียวแค่ที่เงินเราน้อยกว่าเขานะเราก็ต้องเห็นใจเข้าใจประเทศของเรานะผมก็พยายามจะใช้เงินอย่างประหยัดที่สุดนะจะได้ไม่เป็นภาระต่อไปอนาคต แต่อะไรที่มันจำเป็นก็ต้องทำถ้าไม่ทำประชาชนเดือดร้อนทั้งประเทศเราจะทำยังไงนั่นนะครับ เป็นสิ่งที่ผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ โอเคนะ ขอบคุณนะ
เรียนท่านสื่อมวลชนนะครับวันนี้มีการประชุมสบสนะครับคณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เป็นการประชุมครั้งที่สามนะครับซึ่งก็มีวาระเพื่อทราบแล้วก็ วาระเพื่อพิจารณานะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตที่จะสรุปในเบื้องต้นนะครับแล้วก็ให้กับทางด้านตัวแทนของทางด้านกระทรวงการคลังเองแล้วก็ในฐานะฝ่ายเลขานะครับจากทางด้านสภาพัฒน์ได้ลงในรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับแต่ในเรื่องของการประชุมวันนี้ก็ได้มีการพูดถึงเรื่องของความคืบหน้าการดำเนิน มาตรการด้านเศรษฐกิจต่างๆนะครับมีการสรุปที่เสนอโดยทางด้านสำนักงานสภาพัฒน์ การเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติในภาพรวมนะครับแล้วก็มีการพูดถึงในเรื่องของ วาระเพื่อทราบนะครับเป็นแนวทางการเปิดประเทศเพื่อรับนักธุรกิจของประเทศต่างๆนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของแนวทางการเปิดรับนักท่องเที่ยวประเภทพิเศษนะครับเราคงจะได้ยินเมื่อวานนี้นะครับได้เห็นชอบในหลักการในส่วนของคณะรัฐมนตรีในเบื้องต้นก็คือการที่จะให้ Special Tourist Visa หรือว่า เอส ที วี นะครับ ส่วนเรื่องที่เพื่อพิจารณาเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่สี่เรื่องวันนี้ที่ได้มีการเสนอในที่ประชุมสบสนะครับเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของโครงการ คนละครึ่งนะครับซึ่งเสนอโดยทางด้านสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังนะครับ เรื่องที่สองจะเป็นเรื่องของมาตรการดึงดูดนักลงทุนและก็ผู้เชี่ยวชาญต่างชาติซึ่งเสนอโดยสำนักงานคณะกรรมการการส่งเสริมการลงทุนหรือว่า บี โอ ไอ แล้วก็เรื่องที่สามเป็นในเรื่องของข้อเสนอแนะการกำหนดเกณฑ์มาตรฐานระยะเวลาในการให้สินเชื่อสินค้าหรือว่า Credit Term ในประเทศไทยซึ่งเสนอโดยธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็เรื่องที่สี่เป็นในเรื่องของการที่ มีการขอให้พิจารณาโครงการบริหารเศรษฐกิจระยะปานกลางและระยะยาวโดยคณะอนุกรรมการวิเคราะห์และเสนอแนะมาตรการบริหารเศรษฐกิจในระยะปานกลางและระยะยาวนะครับนี่ก็จะเป็นสามเรื่องที่เพื่อทราบแล้วก็สี่เรื่องเพื่อที่จะพิจารณานะครับ ในเรื่องของ เพื่อทราบก่อนแล้วกันนะครับเรื่องของภาพรวมนะครับในเรื่องของการดำเนินการด้านเศรษฐกิจนะครับอันนี้ก็จะมีการพูดถึงในเรื่องของแนวโน้มในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับในช่วง เดือนที่ผ่านมาแล้วก็พูดถึงเรื่องของมาตรการที่จะมีการเสริมเพิ่มเติมเข้ามาในอนาคตนะครับซึ่งมาตรการทั้งหมดที่ผ่านในส่วนของสบสเนี่ยก็มีการที่จะเร่งรัดนะครับให้ดำเนินการในรายละเอียดเพื่อที่จะให้นำเข้านะครับในที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีให้เร็วที่สุดนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักการที่ ในส่วนของที่ประชุมนะครับได้เห็นชอบนะครับว่าจะต้องดำเนินการด้วยความรัดกุมรอบคอบแล้วก็เพื่อให้โครงการมาตรการต่างๆเนี่ยสามารถที่จะส่งผลประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างจริงจังนะครับ เรื่องของ ผมขออนุญาตที่จะไปในเรื่องของโครงการที่อยู่ได้รับความสนใจเป็นเป็นเป็นอย่างมากนะครับในช่วงตอนนี้ก็คือโครงการที่เสนอโดยสำนักงานเศรษฐกิจการคลังของกระทรวงการคลังนะครับซึ่งก็มีการเสนอเกี่ยวกับเรื่องโครงการ คนละครึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยวขออนุญาตให้กับทางด้าน ตัวแทนของกระทรวงการคลังได้พูดถึงในเรื่องของหลักการนะครับขออนุญาตที่จะแจ้งว่าเป็นหลักการนะครับยังไม่ได้เป็นมาตรการที่จะออกมาในอนาคตที่จะเป็นข้อสรุปนะครับเพราะทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่ได้ผ่านจากความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีแต่ว่าในเรื่องของหลักการเท่านั้นนะครับเรียนเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ ทางด้านโครงการคนละครึ่งนะคะ จะเป็นส่วนหนึ่งของมาตรการรักษาระดับการบริโภคภายในประเทศนะคะ ที่เราจะต้องการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่กลุ่มผู้มีรายได้น้อยและประชาชนทั่วไป โดยมาตรการรักษาระดับการบริโภคภายในประเทศเนี่ยนะคะ ก็จะอย่างที่เรียนว่าโครงการคนละครึ่งเป็นส่วนหนึ่ง และโครงการที่หนึ่งเลยจะคือโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็จำนวน สิบสี่ ล้านคนที่ปัจจุบันมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ค่ะ เพิ่มกำลังซื้อสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะเป็นการเพิ่มวงเงินซื้ออุปโภค อุปโภคบริโภคที่จำเป็นให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะนี้เป็น มาตรการที่เราเคยดำเนินการมาแล้วแล้วก็จะดำเนินการต่อเนื่องโดยมีวงเงินที่เพิ่มขึ้นค่ะส่วนโครงการคนละครึ่งอันนี้จะเป็นมาตรการที่ประชาชนเน้นคนที่เป็นคนฐานรากแล้วก็ช่วยเหลือกันในระดับฐานรากกันโดยที่จะมีกลุ่มเป้าหมายลงทะเบียนสิบล้านคนนะคะโดยเปิดลงทะเบียนช่วงตุลาคมนะคะแล้วก็มีการใช้จ่ายช่วงปลายเดือนตุลาคมจนถึงช่วงสิ้นปีสิทธิประโยชน์ก็คือภาครัฐจะร่วมจ่ายนะคะเป็นการโคเพย์คือร่วมจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยให้ไม่เกินวันละหนึ่งร้อยบาทต่อคนหรือไม่เกินสามร้อยบาทโทษค่ะ สามพัน บาทตลอดโครงการนะคะสำหรับร้านค้านะคะก็จะเริ่มให้สมัครเข้าร่วมโครงการได้ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนตุลาคมค่ะแล้วก็การสำหรับประเภทร้านค้าก็จะเป็นร้านค้าประเภทอาหารเครื่องดื่มร้านค้าทั่วไปผู้ประกอบการรายย่อยที่ไม่ใช่นิติบุคคลแล้วก็ไม่ใช่ร้านสะดวกซื้อที่เป็นธุรกิจแฟรนไชส์ค่ะนี้จะเป็น หลักการเบื้องต้นที่วันนี้เราได้ขออนุมัติจากทาง คณะที่ประชุมค่ะ
ต่อมาที่เรื่องที่พิจารณานะครับที่เกี่ยวข้องกับมาตรการดึงดูดนักลงทุนและก็ผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศซึ่งเสนอโดยคณะกรรมการ บี โอ ไอ นะครับอันนี้ก็เป็นกรอบกว้างๆเท่านั้นเองนะครับเป็นกรอบที่เพิ่งจะนำเสนอเข้ามาในในการประชุมครั้งนี้เพราะฉะนั้นท่าน นายกรัฐมนตรีท่านประธานนะครับก็ขอให้ในส่วนของ บี โอ ไอ เนี่ยไปดูในเรื่องของรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ในที่ประชุมก็ได้รับ ข้อเสนอแนะนะครับจากจากคณะกรรมการท่านอื่นๆที่อยากให้ดำเนินการในส่วนอื่นๆนะครับส่วน หลักการเป็นอย่างไรเดี๋ยวขออนุญาตให้ทางด้านฝ่ายเลขาที่ประชุมนะครับท่าน ดนุชานะครับได้กรุณาให้ความกระจ่างเพิ่มขึ้นนะครับ
เรียนท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ในส่วนของตัวมาตรการดึงดูดนักลงทุนและผู้เชี่ยวชาญต่างชาติเนี่ยนะครับก็มันสืบเนื่องมาจากที่ขณะนี้เราที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ปี หกหนึ่ง หกสองเนี่ยเรามีการออก Smart Visa ไปใช่ไหมครับอันนั้นจะเป็นเรื่องของการที่จะดึงเอา ผู้ประกอบการที่มีหรือผู้เชี่ยวชาญนะครับที่มี talent เนี่ยจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีนักลงทุนเข้ามาด้วยนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะครับ ทีนี้เนี่ยในช่วงที่ผ่านมาก็มี จากสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็มีนักธุรกิจแล้วก็ นักลงทุนหลายรายนะครับที่ต้องการที่จะเข้ามา ลงทุนในประเทศไทย อาจจะในลักษณะที่เข้ามาแล้วก็มาอยู่ในระยะยาวด้วยนะครับ เพื่อหาช่องทางในการลงทุนเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยทาง บี โอ ไอ ก็เลยเสนอ กรอบการปรับปรุงนะครับ Smart Visa นะครับให้ทางสบสได้พิจารณานะครับซึ่ง ในส่วนนี้เองเนี่ยเป้าหมายหลักก็คือว่าต้องการที่จะปรับตัว Smart Visa เงื่อนไขการขอ Smart Visa เนี่ยให้ไปเชื่อมโยงกับการลงทุนด้วยนะครับนั่นหมายถึงว่า นักลงทุนต่างประเทศหรือนักธุรกิจจากต่างประเทศเนี่ยที่ต้องการที่จะ เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยก็อาจจะเข้ามาแล้วก็มาซื้อ มาถือครองตัว อาคารชุดในประเทศไทยนะครับอันส่วนนี้ก็จะมีการในที่ประชุมก็ได้มีการคุยกันว่าน่าจะมีการกำหนดวงเงินขั้นต่ำที่เขาจะเข้ามานะครับแล้วก็สิทธิประโยชน์ที่เขาจะได้นะครับ เรื่องของการที่เราเปิดให้มีการเข้ามาถือครองอาคารชุดหรือว่าเช่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเคยทำมาแล้วนะครับในอดีตในสมัยช่วงที่เป็นวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยในช่วงตั้งแต่ปี สี่สิบ ถึง สี่สิบหก เนี่ยประเทศเราเองเคยเคยเปิดให้นักให้นักลงทุนต่างประเทศเนี่ยเข้ามา เช่าทรัพย์สินหรือว่าถือครองอาคารชุดในประเทศไทยได้นะครับซึ่งพอเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของการเป็น permanent resident นะครับก็คือเป็นผู้มีถิ่นพำนักอยู่ในประเทศไทยในระยะต่อมาด้วยนะครับซึ่ง เรื่องนี้ก็จะต้องมีการหารือกันนะครับระหว่างการการปรับปรุง Smart Visa ครั้งนี้เนี่ย ก็จะมีการจะต้องมีการหารือกันระหว่างทาง บี โอ ไอ นะครับแล้วก็ทางกระทรวงมหาดไทยเพื่อที่จะ ปรับปรุงรูปแบบของ Smart Visa ที่จะเกิดขึ้นใหม่เนี่ยให้สามารถที่จะดึงดูดนักลงทุนเข้ามานะครับในประเทศไทยได้มากขึ้นอันนี้ก็จะเป็นกรอบที่ทางสบสได้มอบให้ทาง บี โอ ไอ ไปดำเนินการต่อในรายละเอียดซึ่งก็คงจะกลับมาในเวลารวดเร็วนี้นะครับ อีกเรื่องนึงผมขออนุญาต เรียน เพิ่มเติมนิดนึงนะครับคือในเรื่องของการเปิดให้นักธุรกิจจากประเทศเป้าหมายเนี่ยเข้ามา ซึ่งเป็นเรื่องเพื่อทราบนะครับก็ทางที่ประชุมก็ได้มีการรายงาน รูปแบบที่อย่างประเทศสิงคโปร์เนี่ยที่เขามีการเปิด Green Lane นะครับที่ให้นักธุรกิจจากประเทศที่มีการทำข้อตกลงกันนะครับเข้ามาได้เนี่ยนะครับก็ในส่วนนี้เองเนี่ย ที่ผ่านมาเรา มันก็จะมีตัวพวกนักธุรกิจโดยเฉพาะจากประเทศญี่ปุ่นนะครับที่เขามีฐานการผลิตในเมืองไทยเนี่ยที่ ต้องการเข้ามานำนำตัววิศวกรหรือว่าตัวนักธุรกิจเองเข้ามาเพื่อมีการปรับปรุงโรงงานเพื่อปรับสายพานการผลิตใหม่หรือว่า maintenance ตัวบำรุงรักษาตัวโรงงานเครื่องจักรต่างๆเนี่ย ก็ยังมีปัญหาเข้ามายังยังค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นส่วนนี้เองเนี่ยก็ทาง ท่านประธานนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มอบหมายให้ทาง สบคนะครับ รับไปพิจารณา กำหนดเงื่อนไขต่างๆที่จะทำให้เกิดการเข้ามาของนักธุรกิจเฉพาะกลุ่มนะครับอันนี้เป็นเรื่องเฉพาะกลุ่มได้ได้มากขึ้นนะครับ ทีนี้ขอกลับมาในส่วนของตัว Smart Visa นิดหนึ่งนะครับ นอกจาก Smart Visa ที่จะไปเชื่อมโยงกับการลงทุนแล้วเนี่ยนะครับ ในส่วนของทางททท.เองนะครับกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาในขณะนี้ที่ผ่านมาเราเราก็เคยได้ยินใช่ไหมครับว่าเรื่องของไอ้ตัว Elite Card เนี่ยนะครับ เดิมใน Elite Card เนี่ยมันก็จะเป็นเฉพาะในเรื่องของนักท่องเที่ยวอย่างเดียวนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวทางที่ประชุมเองก็ได้มอบให้ทางททท.เนี่ยไปพิจารณาดูนะครับว่าจะปรับปรุงเงื่อนไขของ Elite Card เนี่ยให้มันเชื่อมโยงกับการลงทุนได้หรือไม่นะครับเพื่อให้มันเป็นการที่ เข้ามาเข้ามานอกจากจะเข้ามา ในแง่ของการท่องเที่ยวแล้วเนี่ยก็ยัง สามารถที่จะเข้ามาดูแล้วก็มาลงทุนได้ด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะทั้งสองส่วนนี้ก็คงต้องมีการหารือกันแล้วก็มีการปรับปรุงในรายละเอียดแล้วก็นำเสนอสบสในในในขั้นตอนต่อไปครับผม
ต่อเนื่องขอให้ท่านอนุชาได้ชี้แจงเพิ่มเติมอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็จะเป็น ข้อเสนอการกำหนดเกณฑ์มาตรฐานระยะเวลาการให้สินเชื่อการค้านะครับในประเทศไทยหรือที่เรียกว่า credit term นะครับซึ่งเสนอโดยธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเรียนเชิญครับท่านอนุชาครับ
ในส่วนของเรื่องตัว Credit Term เนี่ยนะครับหรือว่าในในชื่อภาษาไทยที่ที่เรียกกันก็คือว่าการกำหนดเกณฑ์มาตรฐานในเวลาการให้สินเชื่อการค้าเนี่ยนะครับ ที่ผ่านมาเราก็ทราบกันดีนะครับเวลาที่ บริษัทขนาดใหญ่ซื้อสินค้าจากตัวซัพพลายเออร์นะครับ ก็จะต้องมีระยะเวลาที่จะเป็นเครดิตให้ในการที่จะจ่ายเงินนะครับก็ขึ้นอยู่กับตัว ระยะเวลาโดยระยะเวลาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการต่อรองกันนะครับระหว่างระหว่างตัวผู้ขาผู้ค้ากับคนซื้อนะครับ ทีนี้ถ้าคนซื้อเนี่ยมีกำลังต่อรองสูงเนี่ยก็อาจจะต่อรองให้ credit term ยาวได้นะครับที่ผ่านมาเนี่ย โครงการนี้ทางสภาพัฒน์ได้ทำร่วมกับทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก็ออกไปสำรวจ ตัว credit term ที่ที่ที่ผ่านมาว่ามีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะครับระยะเวลาอยู่ในช่วงไหน ก็พบว่าในช่วงปีห้าเก้าเนี่ย credit term เนี่ยจะอยู่ระหว่างประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบห้า วันนะครับแต่พอมาในปีหกสามเนี่ยก่อนที่อันนี้เป็นผลการศึกษาที่ที่ออกมาก่อนก่อนที่มีจะมีโควิดนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ ในช่วงปีหกสามเนี่ย credit term มันขยายเวลาออกมาถึงประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็ทำให้ตัวภาคผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี มีปัญหาในแง่ของตัวสภาพคล่องนะครับ พอมีปัญหาในแง่ของตัวสภาพคล่องมันก็พันมาในเรื่องของ การที่เขาจะทำธุรกิจอยู่ต่อได้เขาก็ต้องไปหาสินเชื่อมาเพิ่มเติมก็ก็พันไปหลายเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องนี้เองเนี่ยทาง เรื่องนี้ได้ผ่านผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการสภาพัฒน์มาแล้วนะครับแล้วก็นำมานำเสนอในสบสในครั้งนี้นะครับ คณะกรรมการสภาพัฒน์เองก็ได้พิจารณาเรื่องนี้แล้วนะครับแล้วก็เห็นว่า เรื่องนี้เนี่ยควรจะต้องมีการกำหนดให้เป็นมาตรฐานนะครับเพื่อที่จะช่วยให้ผู้ประกอบการโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี นะครับซึ่ง ซึ่งก็อาจจะมีกำลังการต่อรองไม่มากนะครับเมื่อเทียบกับบริษัทขนาดใหญ่ ให้เขาได้มี ความเป็นธรรมมากขึ้นในการที่จะได้รับช่วงเวลา credit term ที่เหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในข้อเสนอก็คือว่าที่ที่ที่เสนอขึ้นมาก็ที่เสนอขึ้นมาก็คือว่า ข้อแรกเนี่ยคือการกำหนดเกณฑ์มาตรฐานระยะเวลา credit term เนี่ยก็ควรที่จะให้ทางกระทรวงพาณิชย์นะครับรับผิดชอบร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการแข่งขันทางการค้าในการกำหนดมาตรฐานระยะเวลา credit term นะครับโดยให้มีผลบังคับใช้ทางกฎหมายด้วยนะครับ credit term ที่เหมาะสมก็คืออยู่ที่ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบห้า วันซึ่งอันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของแต่ละประเภทธุรกิจนะครับ แล้วก็ ควรที่ต้องมีการกำหนดบทลงโทษหรือว่า กรณียกเว้นหรือกลไกการติดตามตรวจสอบด้วยนะครับว่าเป็นไปตามที่กำหนดไว้หรือเปล่านะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เป็นข้อเสนอก็คือว่า ขอให้ทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์เนี่ยแล้วก็ สมาคมส่งเสริมสถาบันกรรมการบริษัทไทยนะครับหรือว่า ไอ โอ ดี เนี่ย กำหนดให้บริษัทในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเปิดเผยข้อมูลระยะเวลา credit term โดยเฉลี่ยนะครับในแบบแสดงรายการข้อมูลประจำปีด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ทราบกันโดยทั่วกันว่าแต่ละบริษัทเนี่ยให้ credit term ในรูปแบบไหนระยะเวลาแค่ไหนยังไงนะครับ ทีนี้เนี่ย ในที่ประชุมเองก็ได้มีการพิจารณาเรื่องนี้แล้วก็ ท่าน ประธานสภาอุตสาหกรรมนะครับท่านก็แจ้งกับที่ประชุมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทางสภาอุตสาหกรรมเนี่ยกำลังดำเนินการเรื่องนี้อยู่นะครับแล้วก็เห็นด้วยที่จะต้องมีการกำหนดให้เป็นมาตรฐาน แล้วก็ที่ผ่านมาช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทางสภาอุตสาหกรรมเองก็ได้มีการประชุมกันภายในนะครับแล้วก็ได้มีการตกลงร่วมกันนะครับว่า บริษัทขนาดใหญ่ที่เป็นสมาชิกของสภาอุตสาหกรรมอยู่เนี่ยก็จะ กำหนด credit term ให้อยู่ในช่วงระยะเวลาประมาณสักสามสิบวันนะครับอันนี้รวมตั้งแต่ระยะเวลาไปวางบิลจนกระทั่งถึงจ่ายเงินนะครับให้อยู่ในช่วงสามสิบวันเพื่อที่จะให้ เอส เอ็ม อี ของเราเนี่ยซึ่งขณะนี้ก็ประสบปัญหาค่อนข้างมากเนี่ยมีสภาพคล่องที่เพียงพอในการที่จะดำเนินธุรกิจต่อไปได้นะครับซึ่งบริษัทขนาดใหญ่ที่ที่ ให้ คำมั่นว่าจะดำเนินการในเรื่องนี้เนี่ยก็ยกตัวอย่างนะครับเช่นอย่างบริษัทปูนซีเมนต์ไทยนะครับ เอส ซี จี หรือว่า Toyota แล้วก็อย่างปตท.เนี่ยก็ ยินดีที่จะกำหนด credit term ไว้ที่ประมาณสักสามสิบวันนะครับเพื่อให้ เอส เอ็ม อี เดินต่อได้ครับก็ทั้งหมดก็จะเป็นที่ที่คณะกรรมการสบสได้ได้พิจารณาในวันนี้ครับ
เรื่องที่สี่นะครับเรื่องสุดท้ายที่มีการเสนอเพื่อพิจารณาในที่ประชุมของสบสก็คือเสนอโดยทางคณะอนุกรรมการวิเคราะห์และเสนอแนะมาตรการบริหารเศรษฐกิจในระยะปานกลางและระยะยาวนะครับซึ่งคณะอนุกรรมการวิเคราะห์แล้วก็ได้เสนอแนะนะครับมาตรการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะยาวซึ่งแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็คือเรื่องของการเร่งรัดโครงเร่งรัดโครงการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานนะครับกลุ่มที่สองเป็นในเรื่องของการปรับปรุงโครงสร้างหรือกฎระเบียบในการบริหารจัดการโครงสร้างพื้นฐานกลุ่มที่สาม เป็นในเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานของรัฐวิสาหกิจและกลุ่มที่สี่กลุ่มสุดท้ายเป็นในเรื่องของการศึกษาความเป็นไปได้เบื้องต้นหรือเป็นการเรียกว่า pre-feasibility study ของโครงการสะพานไทยนะครับซึ่งขออนุญาตที่จะเพิ่มในรายละเอียดตรงนี้นะครับกลุ่มที่หนึ่งพูดถึงเรื่องของการเร่งรัดโครงการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยนะครับมีการแบ่งออกมาทั้งหมดเนี่ยเป็นในเรื่องของเจ็ดโครงการนะครับโครงการแรกคือโครงการก่อสร้างเส้นทางรถไฟโครงการที่สองเป็นในเรื่องของโครงการระบบขนส่งมวลชน โครงการที่สามเป็นในเรื่องของโครงการทางพิเศษนะครับ Expressway โครงการที่สี่เป็นในเรื่องของการพัฒนาท่าเรือโครงการที่ห้าเป็นในเรื่องของการพัฒนาอุตสาหกรรมระบบรางและอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้อง โครงการที่หกเป็นในเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งเพื่อพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้เพื่อเชื่อมโยงระหว่างขนส่งระหว่างอ่าวไทยและอันดามันที่เราเรียกกันว่า Land Bridge นะครับแล้วก็โครงการที่เจ็ดโครงการสุดท้ายเป็นในเรื่องของโครงการศูนย์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข ในกลุ่มที่สองเป็นในเรื่องของการปรับปรุงโครงสร้างหรือระเบียบในการบริหารจัดการโครงสร้างพื้นฐานนะครับอันนี้ก็จะมีภาพรวมก็คือว่าจะมีการตั้งคณะกรรมการระดับชาตินะครับเพื่อที่จะส่งเสริมพัฒนาเมืองในระบบโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งจะมีการจัดตั้งบริษัทบริหารสินทรัพย์เพื่อบริหารที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยเพื่อการพาณิชย์จะมีการจัดตั้งรัฐวิสาหกิจเพื่อบริหารรถไฟความเร็วสูงและสุดท้ายก็จะประกาศใช้ร่างพระราชบัญญัติการขนส่งทางรางพศ นะครับ ในกลุ่มที่สามจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานของรัฐวิสาหกิจนั่นก็คือการเพิ่มการใช้จ่ายการลงทุนและก็การจ้างงานของทางด้านรัฐวิสาหกิจนะครับเช่นการปรับปรุงบริหารเงินกองทุนของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยที่ได้จากกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานเพื่ออนาคต นะครับประเทศไทยแล้วก็มีการเร่งรัดการเบิกจ่ายงบลงทุนของรัฐวิสาหกิจแล้วก็ปรับปรุงแผนการจ้างงานของรัฐวิสาหกิจและกลุ่มสุดท้ายเป็นในเรื่องของการศึกษาความเป็นไปได้เบื้องต้นของโครงการสะพานไทยซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นโครงการที่ จะมีการก่อสร้างสะพานจากจังหวัดชลบุรีมาที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับข้ามมาทางด้านอ่าวไทยอันนี้ก็จะเป็นการที่จะศึกษาความเป็นไปได้ในเบื้องต้นหรือเป็นแค่ pre-feasibility study นะครับ
ถามเรื่อง